ข้าพเจ้า ว่าที่ร้อยตรีประกาศิตวิชา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านห้วยงิ้ว วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอนำเสนอข้อมูลผลการปฏิบัติงานในการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 ถึง วันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพ ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้ามีการดำเนินการตามด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการดำเนินการโดย ตัวชี้วัดที่ 1.1 วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.3 พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.4 ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.5 นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และตัวชี้วัดที่ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการโดย ตัวชี้วัดที่ 2.1 บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการดำเนินการโดย ตัวชี้วัดที่ 3.1 กำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และตัวชี้วัดที่ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินการโดย ตัวชี้วัดที่ 4.1 สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการดำเนินการโดย ตัวชี้วัดที่ 5.1 พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 5.2 นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ในระดับความสำเร็จของการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาข้าพเจ้าได้จัดทำประเด็นท้าทาย ดังนี้ ประเด็นท้าทายหลักเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลักผ่านการบริหารจัดโดยใช้ โรงเรียนนวัตกรรมชุมชน ร่วมกับการจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ปรากฏผลลัพธ์เชิงประจักษ์ของการพัฒนาเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ดังนี้ 1. IQ ความฉลาดด้านสติปัญญา 2. EQ ความฉลาดด้านอารมณ์ 3. MQ ความฉลาดด้านคุณธรรม 4. AQ ความฉลาดด้านการเผชิญหน้า 5. PQ ความฉลาดด้านพลานามัย 6. NQ ความฉลาดด้านโภชนาการ 7. SQ ความฉลาดด้านองค์ประกอบทางสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 2. รางวัลที่เกิดกับครูผู้สอน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดภาพยนตร์สั้น โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2567 และรางวัลชมเชยการประกวด Active Learning ประจำปีการศึกษา 2567 3. รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. เกียรติบัตรรับรองรางวัล Millennium Award 2. โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาขนาดเล็ก และ 3. สถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับชาติวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับชาติ 4. รางวัลที่เกิดกับผู้บริหาร 1. ผู้สนับสนุนโรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และ 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดภาพยนตร์สั้น โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2567 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดีมุ่งบริการต่อผู้รับบริการและผู้ปกครองโดยไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และ 10. มีวินัยและการรักษาวินัย ท้ายสุดข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอและขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน สวัสดีครับ